ทำไมคนไข้ถึงอยากได้หมอที่มีประสบการณ์สูงในการทำเลสิกให้ อันนี้จริงๆก็เป็นคำตอบที่น่าจะเป็นเป็น common sense ก็ได้นะครับว่ามันเหมือนเราอะที่จะไปหาหมอ ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนไข้เราอยากจะไปหาแพทย์สักคนหนึ่งเราจะหาแพทย์ที่เพิ่งจบใหม่ ยังไม่ได้มีประสบการณ์ หรือจะหาแพทย์ที่มีประสบการณ์ หรือเป็นอาจารย์แพทย์ที่มีประสบการณ์มานานแล้ว แน่นอนเราจะย่อมอยากได้แพทย์ที่มีประสบการณ์ทำไม เพราะว่าข้อที่หนึ่งเลยแพทย์ที่มีประสบการณ์เนี่ยมีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์มาก เพราะฉะนั้นทำให้เกิดความปลอดภัยในการรักษา ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัด ซึ่งมีโอกาสมีผลข้างเคียงแพทย์ที่มีประสบการณ์เยอะก็จะสามารถดูแลรักษาแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดสิ่งเหล่านี้ หรือถ้ามันเกิดแล้วก็ทำการแก้ไขได้ดี ข้อที่สอง แพทย์ที่มีประสบการณ์ก็จะดูคนไข้แล้วก็ใช้ประสบการณ์ของเราเนี่ยในการบอกได้ว่าวิธีการรักษาไหนดีที่สุดออกมาแล้วจะเหมาะสมที่สุด อันที่สาม ในเมื่อมันเกิดความมั่นใจระหว่างหมอกับคนไข้ความร่วมมือที่มากขึ้น ก็ทำให้ผลการรักษาที่ดีขึ้น นี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆว่าทำไมคนถึงอยากได้แพทย์ที่มีประสบการณ์สูงในการรักษาให้กับเรานะครับ